อยู่หมดค่ะ
หนูก็เลยอยากรู้ว่าเมืองที่พม่าอยู่ในอดีตอะพี่ต้นเมืองพม่าในอดีตนี่มันแปลว่าประเทศพม่าในตอนนี้เลยปะนิวที่ถามอะว่าเคยเป็นของมอญหรือเปล่า
อืม
ปะ
ไม่หรอกก็คือว่าตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็แยกกันอยู่แหละ
อืม
แยกรัฐแยกภาคกันอยู่แหละอย่างหงสาวรีก็คือว่าเป็นปะโกใช่ไหมตอนนั้นก็แบบว่าเป็นของมอญ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วทีนี้ก็แบบว่าถ้าเป็นของพม่าเลยก็คือว่าจะต้องไปตองอูแหละ
ตองอู
ถ้าบอกว่าเป็นของพม่าเลย
แสดงว่าจริงๆในประเทศพม่าทุกๆวันเนี้ยในประเทศเมียนมาเนี่ย เคยเป็นทั้งของพม่าและของมอญ
อือหือ
ใช่
ไม่ได้ว่าเป็นของมอญทั้งหมดแล้วพม่าไปตีไม่ใช่
อืม อืม
คือจริงๆแล้ว ถ้าเอาปัจจุบันแล้วเป็นเมียนมานะ
อืม
ก็มีทั้งของพม่าในอดีตแล้วก็ของมอญในอดีต
เราจะเอาอย่างนั้นมันก็ยากอีกที่พม่ามันเยอะไง
ยังเยอะ
ไทยใหญ่อีก
อืม
อะไรอีกใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าที่จริงมันแล้วอ่ะเหมือนก็เราเคยพูดกันมาที่พม่าก็คือว่าผมว่ามันไม่มีแบบ ระบบของพระมหากษัตริย์
ค่ะ
อืม
ต่อมาไง
อืม
ใช่ไหมมันก็เลยแบบว่าเริ่มแตกแยกกันไปตั้งแต่ตอนนั้นยิ่งณปัจจุบันเนี่ย มันก็ยิ่งไปใหญ่
ค่ะ
อืม
เพราะทันสมัยมาใช่ไหมยังตอนนี้ดูดิกระชินกะยากะยินชินมุนบมาระไคชัน8 รัฐครับ
อืม
8 รัฐเนี่ยถ้าแยกออกไปก็ประมาณ130กว่าชาติ